คุณรู้ไหมอะไรอยู่ในบิลค่าไฟฟ้าบ้าง เวลาคุณได้บิลค่าไฟฟ้ามา เคยสงสัยไหมว่าเขาคำนวณค่าไฟจากอะไรบ้าง วันนี้ PEA มีคำตอบให้คุณแล้ว ใบแจ้งค่าไฟฟ้าแบ่งง่ายๆ สาม ส่วน หนึ่ง ข้อมูลทั่วไป ส่วนนี้จะเป็นข้อมูลของผู้ใช้ไฟฟ้า เช่น ชื่อ ที่อยู่ หมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้า วันและเวลาอ่านหน่วย ค่าไฟฟ้าประจำเดือน สอง ข้อมูลการใช้ไฟฟ้า ส่วนนี้จะประกอบไปด้วย เลขอ่านครั้งก่อน ครั้งหลัง จำนวนหน่วยที่ใช้และประวัติการใช้ไฟฟ้าย้อนหลัง สาม ค่าไฟฟ้าที่เรียกเก็บประกอบไปด้วย ค่าพลังงานไฟฟ้า คือต้นทุนและค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างโรงไฟฟ้า ระบบสายส่ง สายจำหน่ายและค่าการผลิตไฟฟ้า ค่าบริการรายเดือน คือค่าใช้จ่ายในการจดหน่วยไฟฟ้า ค่าจัดทำและจัดส่งบิลค่าไฟฟ้า การรับชำระเงินค่าไฟฟ้า และงานบริการลูกค้า ค่าบริการดังกล่าวได้เรียกเก็บมาตั้งแต่ค่าไฟฟ้าเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ค่า เอฟ ที คือค่าเชื้อเพลิงที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้า น้ำมันดีเซล น้ำมันเตา ก๊าซธรรมชาติ ลิกไนต์ ค่าซื้อไฟฟ้าจากเอกชน และค่าใช้จ่ายตามนโยบายของรัฐที่เปลี่ยนแปลงไปจากค่าไฟฟ้าฐาน ค่า เอฟ ที จะมีการปรับทุก สี่ เดือน โดยกกพ.เป็นผู้กำกับดูแล ภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เรียกเก็บตามที่กฎหมายกำหนด สอบถามเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทุกแห่ง หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท PEA ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช หรือ หนึ่งหนึ่งสองเก้า PEA Call Center